ก็จริงๆแล้ว เป็นความต้องการของภรรยามากกว่า ครับที่ว่าเปิดสถาบันเนี่ยเพราะใจเขาอ่ะคือเขาชอบสอนเด็ก นะฮะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็หา อยู่หลายแฟรนไชส์
ค่ะ
นะหลายตัวว่าตัวไหนที่ว่าสามารถมา มา support ตรงนี้ได้
อืม
<coughs> ซึ่งหนึ่งเราก็มีหลานอยู่ ในการเลี้ยงหลานหรือการสอนหลานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสอนที่ว่าให้เขาท่องจำให้เขาเขียนให้เขาจด เขาจะไม่อยากทำเพราะเราเรามองตัวเราเป็นหลัก นะครับเรามองว่าอะไรที่ว่าแบบง่ายๆ
อืม
แต่เข้าใจได้ อ่าแล้วเข้าใจแล้วจำได้ด้วยอันนี้สำคัญกว่า เอ่อหลักสูตรเนี่ยมันตอบสนองได้ที่ชอบเลยว่าคำพูดเลยเรียนโดยไม่ต้องท่องจำแล้วก็พอได้ไปนั่งคุยเสร็จขึ้นมาก็เขาตอบโจทย์ได้ในเกือบทุกอย่างหมดเลย
อืม
ก็เลยถามเขาว่าเรียนโดยไม่ต้องท่องจำของเขาเนี่ยคืออะไร อย่างเช่นว่าทำกิจกรรมเนี่ยให้เด็กมานั่งทำเลยเขามี present ให้ดู กิจกรรมขึ้นมาปุ๊บก็มีร้องเพลงร้องเพลงจีนร้องเพลงฝรั่งร้องเพลงอังกฤษ ซึ่งอาจารย์จะไม่พูดภาษาไทยไม่พูดภาษาไม่พูดภาษาไทยเลยพูดแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนแต่ละคอร์สวิชาที่เรียน
อืม
ให้เด็กมีฝึกความคุ้นชิน ฟังว่าคำนี้เขาออกออกเสียงยังไงพูดอย่างไร อ่าให้เด็กชินเองและมีกิจกรรมครับให้วาดรูปศิลปะเหมือนว่าให้วาดรูปครอบครัวเขาเขียนเองว่าปุ๊บเสร็จอ่ะ ให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเขาเขียนมาว่าเออคุณพ่อเป็นตำรวจคุณแม่เป็นข้าเป็นครู พี่สาวเขาเขียนเองเป็นภาษาอังกฤษของเขาบางคนภาษาจีนก็เขียนภาษาจีนเลยโอ้ดูเออเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ความต้องการเราได้มากๆเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าคนเราหรือว่าเด็กไทยเราหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ไม่มีศักยภาพในด้านภาษา
อืม
ค้าขายยาก
อืม
เพราะว่าผมมามองตัวผมเป็นหลักเพราะณวันนี้ผมค้านำเข้าของเมืองจีนอยู่
อืม
แล้วเกิดว่าเราเรารู้ด้านภาษา นี่คือเราได้เปรียบ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว นะก็เลยมามองในจุดที่ว่าถ้าเด็กเนี่ยมาเรียนโดยที่ว่าไม่ต้องท่องจำแต่เด็กทำกิจกรรมได้เด็กมีความสุข ความสุขที่จะมาที่จะอยู่ที่นี่ที่จะเรียนผมว่าอันนี้อันนี้คือตอบโจทย์ได้แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นความภูมิใจเขาเพราะว่าท่องให้พ่อแม่เขาฟังทุกเช้าเลย เนี่ยคุณพ่อนะคุณแม่นะเนี่ยหนูท่องได้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่รู้สึกภูมิใจเลยรู้ว่าเอ้ยอะไรแค่ครั้งสองครั้งทำไมลูกสามารถทำได้เลยเหรอ
อืม
เนี่ยเนี่ยก็คือว่ามันเป็นหลักสูตร ที่มาตอบโจทย์ที่ว่าผมเลย มานั่งดูแล้วก็เลยว่าเป็นหลักสูตรอัจฉริยะทางภาษา
อืม
ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อืม
อ่านี่นี่ครับก็เป็น จุดเริ่ม ของให้เรามาผมเลยเอาแฟรนไชส์ Unisearch มาเปิดในหาดใหญ่
อื
นะเพื่อที่ว่าเป็นประโยชน์สำหรับ
ม
เด็กๆแล้วก็แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ดีในสังคมทั้งหมดเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสผมว่าหลายหลายทุกเกือบทุกคนชอบแล้วมีความแล้วก็ happy
อื
ครับ
ค่ะแต่นี่เพิ่งนี่เพิ่งเปิดให้บริการไปใช่ไหมคะพี่
ครับ คือจริงๆเปิดเมื่อวันที่เอ่อหกเดือนเก้าก่อนก็คือว่าได้เลิกเปิดก็คือว่าเราได้เตรียมเซตพื้นที่อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ให้คนมาสมัครเปิดให้คนมารับสมัครเนี่ย
อืม อืม
กับว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาก็ Grand Opening
อืม
คือแรกตอนแรกก็พูดตรงเลยว่าไม่ไม่คิดว่าการตอบรับจะมาถึงจุดนี้ได้
อืม
เพราะว่าหนึ่งเราก็กลัวว่าเพราะณวันนี้สถาบันติวเตอร์นี่เยอะมากเลยอ่ะเอ่อทั้งไหนจะไปไม่หมดเลยทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลีก็มีเยอะแยะหมดเลย คือเรามองว่าจุดแข็ง อยู่ในวงการนี้ได้อ่าติวเตอร์เนี่ยคืออะไร เราก็มองในจุดที่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า วิธีการที่ว่าเรียนโดยไม่ต้องท่องจำนะนี่คือจุดแข็ง
อืม
แล้วจากพ่อแม่ที่พาลูกมาวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาก็คือว่าวันเป็นวัน demo ก็คือว่าทดลองเรียนฟรี
อ่า
ก็พามาหลายคนครับก็มาเด็กก็
อืม
ยี่สิบ คนได้นะ ที่มาผมก็งงว่าไม่ไม่คิดว่าจะมีแบบขนาดนี้ เพราะว่าตอนแรกเราก็แบบคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะจะ work หรือเปล่า
อืม
ตอนแรกคิดในใจนะแค่มาไม่ถึงสิบคนนี่ก็ถือว่า
อืม
ก็ก็ถือว่าโชคดีแล้วล่ะเพราะเราเพิ่งเปิดได้แค่ประมาณเดือนเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยครับอ่า ต้องบอกเลยว่าครูที่นี่ต้อง train ก่อนต้องได้คะแนนผ่าน
อืม
เขา train นี่คือมาจากกรุงเทพเลยเขาจะมา train ครูให้เราต้องดูว่าเทคนิคการสอนยังไงจิตวิทยาในการสื่อสารกับเด็กมีไหมถ้าคุณพูดเสียงดังเด็กตกใจ
อืม อืม
เด็กไม่อยากเรียนแล้วแม่กลับบ้านไม่อยากเรียนแล้ว อย่างนี้ไม่ได้ คือต้องมีการ test ทุกอย่างเลย
อืม
ว่าเอาว่าคนที่มีจิตวิทยาในการสอน
อืม
อายุประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยที่มาสอน
อืม
ครับแต่เด็กบางทีรู้สึกว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใส เด็กรู้สึกว่าเด็กมีความสุขในการเรียน เด็กไม่เครียด
อืม
เพราะว่าถ้าเรามองว่าเหมือนเราไปติวเตอร์บางทีปุ๊บอาจารย์ก็สอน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 ให้เราท่องท่องท่อง
อืมใช่
บางทีเราไม่อยากท่องอ่ะแต่ก็ต้องท่องอ่ะ
อืม
เราไม่เข้าใจก็ต้องบอกว่าต้องตอบว่าเข้าใจอ่ะ ถูกไหมครับ
ใช่
เข้าใจไหมอ่ะเข้าใจ ถูกไหมถ้าบอกไม่เข้าใจก็อ้าวทำไมไม่เข้าใจไม่รู้ผมไม่เข้าใจ
อ่า
เราก็ไม่กล้าพูดอีกครับ
ใช่ใช่
พฤติกรรมตรงเนี้ยในเมื่อเราเคยเจอมาแล้ว เราก็เลยว่าให้
อืม
เด็กพวกเนี้ย ต้องคุยกับอาจารย์ให้อาจารย์เป็นคนตอบ คือเป็นคำถามที่ว่าอาจารย์ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าถ้าเด็กไม่เข้าใจอาจารย์จะทำยังไง ในตรงนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นหลักหลักสูตรที่ว่าไม่อิงกับหนังสือมาก แค่รู้ว่า
อืม
บทสรุปของบทที่หนึ่งเนี่ยคืออะไร สมมติว่าให้เด็กเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับว่า
อืม
ชีวิตประจำวัน ในภาษาเนี่ยเอาเลยตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยเล่นกันเลย ตื่นเช้ามาทำอะไรมั่งล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็แล้วแต่ให้เด็กคิดจินตนาการออกมา วาดรูปศิลปะดินน้ำมันปั้นกัน
อืม
นะฮะก็อย่างข้างหลังก็จะมีแบบพวกของเล่นให้เด็กเล่นพอเล่นเสร็จเขาจะเล่นกันเองเขาสร้างจินตนาการให้ตัวเอง
อืม
โดยที่ว่าไม่เราไม่ต้องมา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 บังคับเขาหรือบอกเขาให้เขาทำอะไรทำอะไร อันนี้ไม่ต้องเลยเขาจะทำด้วยตัวเขาเอง
อื อืมค่ะแล้วที่เราเปิดให้บริการให้เด็กตั้งแต่เล็กถึงกว่า
อ่าจริงๆ target เราสามถึงสิบหก
อ่าค่ะ
ครับอ่าฮะ
แล้วก็ถ้าผู้ใหญ่แบบนี้ด้วย
ได้ครับผู้ใหญ่ก็เรียนได้เหมือนผมสามสิบกว่านี่ก็มาเรียนได้
อื
อ่าฮะก็แล้วแต่ว่าเซตคอร์สมาก็ได้เซตจำนวนคนมาแล้วก็จัดเปิดคอร์สให้
ม อืม
ครับ
อืมแต่ว่าถึงแม้ว่าตรงนี้จะมีติวเตอร์หลายๆแห่งแต่เราก็ไม่ใจแข็ง
ครับ ผมมองว่าดีนะ
อืม
ผมมองว่าติวเตอร์ยิ่งเยอะยิ่งดีนะจากเนี้ย
อืม
เพราะในเด็กเดินผ่านพ่อแม่เดินผ่านคือถ้าไม่มีเลยเราไปอยู่โดดๆเลย
อืม
ไม่รู้ใครไปหาเรา
อืม
เออเหมือนว่าไปเปิดไปเปิดแผงเขียงหมูอ่ะคนเดียวอ่ะไปอยู่ข้างนอกอ่ะคุณมีคนเดียวอ่ะไม่มีใครไปหาแต่ถ้าในตลาดมีเป็นร้อยแผง
อืม
คนจะเทเข้ามาหมดเลย แล้วคุณก็เลือกได้โอกาสคุณขายได้ก็มีสูงมากกว่า
อืม
นะครับคือผมว่าร้อยสายยิ่งเยอะยิ่งดีเหมือนบางทีเสาร์อาทิตย์นี่เต็มหมดเลยเด็กเดินผ่านไปผ่านมาเห็นคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไร
อืม ใช่ อืม
คือให้เด็กเนี่ยถามว่าคืออะไร
อ
ทีนี้ความอยากเขาก็จะเห็นขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาก็มีเยอะกว่า
ืม อืมคือเราไม่ได้มองว่าเป็นการแข่งขันที่สูงอะไรตรงนี้ใช่ไหมพี่อืม
ครับ มองว่าเป็นจุดได้เปรียบ
อืม
เป็นจุดได้เปรียบถ้าเราพลิกอีกด้านหนึ่งเราจะได้เปรียบมากเลยตรงนี้ครับ
อืม
มันไม่ใช่ทำไมต้องคิดว่าวิธีการสอนต้องเป๊ะตามนี้หมดคุณต้องเดินเส้นตรงนะไม่จำเป็นครับ
อืม
ซ้ายขวาซ้ายขวาบ้างก็ได้ เลี้ยวไปเลี้ยวมาบ้างก็ได้เพราะคุณจะได้ประสบการณ์หลายๆอย่าง
อืม
ลองเอาข้อมูลจากพวกนี้ขึ้นมานี้ของแต่ละคนเนี่ยเราเลยมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน นะ นี่นี่นี่คือจุดเราก็ผมเชื่อว่าด้านภาษาณวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็ผมว่าจริงๆในสังคมไทยณวันนี้
อืม
เด็กเก่งภาษาเยอะมากขึ้นนะ
อืม
นั่นแหละ ทีนี้เราก็ถือว่าผมก็เชื่อเลยว่าทุกสถาบันในที่เปิดในภาคในหาดใหญ่ในในเมืองไทยนี่แหละ อยากให้เด็กไทยอยากให้คนไทยพูดภาษาได้มากขึ้นได้เก่งขึ้นได้คล่องขึ้น
อืม
นี่คือผมว่านี่คือเป้าหมายเขาเลย
อืม
ไอ้ภาพธุรกิจถ้าเรามองมันมาทีหลัง
อืม อืม
ผมมองในสิ่งที่ว่าเขาเนี่ยอยากให้คนไทยเนี่ย เก่งกว่านี้ เพราะเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะแต่ที่เรื่องภาษาเนี่ยเราต้องมามาเสริมเติมพลังให้เขาได้มากขึ้นด้านภาษา
อืม
แล้วทีนี้เมืองไทยจะพลิกไปอีกแบบหนึ่งเลยผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยก็ เราคนละเล็กคนละน้อย สังคมไทยก็จะเปลี่ยนไปได้
อืม
ครับ
อืมค่ะเดี๋ยวสุดท้ายก็อยากให้พี่พูดนิดนึงเกี่ยวกับธุรกิจติวเตอร์เนี่ยค่ะพี่พี่มีมุมมองเกี่ยวกับธุรกิจนี้ยังไงบ้างคะอย่างเช่นในเรื่องของการเติบโตของติวเตอร์เนี่ยค่ะพี่
มองภาพรวมแล้วติวเตอร์ถามว่าณวันนี้เท่าที่สังเกตนะครับจากพวกเด็กมหาจบมหาลัยก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเขาจะมาชอบสอนเขาจะมาสอนหนังสือสอนภาษากันเยอะมากขึ้น
อ่า
แสดงว่าในภาคนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เอ่อเหมือนอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าบางทีวิธีการสื่อสารวิธีการสอนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เด็กแต่ละคนพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้มา จากสิ่งแวดล้อมแต่ละพื้นที่มาเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
เราต้องจับให้ถูกจุดในกรณีนี้ว่าเด็กแบบ แบบนี้ คุณจะมีวิธีการสอนเขายังไง เด็กอีกแบบนึง คุณจะมีวิธีการสอนเขายังไง คือณวันนี้ไงแล้วแต่ติวเตอร์ทุกติวเตอร์ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าบางทีต้องปรับตัว
อืม อืม
เข้าหาเด็กนะ
อืม
ไม่ใช่ให้เด็กปรับตัวเข้าหาเรา เราต้องปรับตัวเข้าหาเด็ก แต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
อืม
ถ้าทุกที่ทำได้ ผมเชื่อว่าเด็กจะเป็นภาษาได้มากขึ้นเลย
อืม
อันนี้คือขออนุญาตว่าไม่มองในด้านธุรกิจนะครับ
ค่ะ
มองในด้านว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อเด็ก ถ้าธุรกิจมันจะมาตามเองเนี่ยทีนี้ในพฤติกรรมการสอนนี้ก็แล้วแต่เนี่ยจริง
อืม
ๆ ก็อยากให้ทุกติวเตอร์เนี่ยสังเกตจากเด็ก สังเกตจาก
อืม
คนที่มาคนที่เราสอนอยู่ ถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่ก็ดี บางทีผู้ใหญ่เขามีคำถามมีอะไรขึ้นมาเนี่ย แต่คุณพฤติกรรมที่ว่าวิธีการสื่อสารให้ผู้ใหญ่เข้าใจได้เนี่ย
อืม
คุณจะหาวิธีทางไหนได้บ้าง
อื
นะครับจะใช้วิธีเด็กมาสอนผู้ใหญ่เป็นไปไม่ได้
ม
แต่ใช้วิธีผู้ใหญ่มาสอนเด็กเด็กก็ไม่รับ เพราะเด็กก็ไม่เข้าใจ มันต้อง
อืม
apply นะครับมันต้องแบบหาวิธีการในการสื่อสาร ให้เขาเข้าใจให้ได้นี่ครับผมว่าตรงนี้เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับอันนี้คือเป็นจุดจุดหนึ่งของของสถาบันนี้
อืม อืม
ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะพี่
ครับขอบคุณมากๆเหมือนกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขอน้ำหวานไปด้วยนะคะ